I'm brushing away to you, the weight to you, the weight to you. Don't need a no man.
นี่นะครับ mt07 โคตรดึงครับผม
ตามตูดตามตูดกู
อะไรนะ
ตามตูดกูมา
ได้ ไปดิ โอ้โหโคตรดึงครับทุกคน mt15 กับ mt07 คนละเรื่องกันเลยอะ โอ้โหมันแรงมากเลยนะ เกียร์2นี่อย่างสุดเลย เทียบกับ mt15 นะครับทุกคนเราไม่ต้องกังวลเรื่องคลัตช์เลยอ่ะอันนี้คือแบบเราปล่อยคลัตช์ไปนานๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนจะดับเหมือนแบบพวกรถกำลังน้อยๆนะ แล้วก็เบรกอีกอย่างนึงเบรกดีมากเลยอ่ะ
เอาลีเอาลี
นี่เพื่อนผมนะครับ Kn R6 นะครับวันนี้มาลอง R7 บอกให้ lean out lean out lean in ทำไม่เป็นสักอย่างนะทุกคน ขับเป็นแต่เวฟ mt15 โอ้โหโคตรแรง ผมเบรกทีมาก เบรกโหดมาก
I'm brushing away to you, the weight to you, the weight to you. Don't need a no man.
มาลอง mt07 นะครับ Master of Torque Feeling ดีมากเลยนะ แบบมันเบามากเลยอะคือบอกก่อนว่าผมอะ ขับ mt15 มาก่อนนะทุกคน คือตอนแรกอะ mt15 มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกโหขับสนุกมากตระกูล MT อะแต่ว่าทีเนี้ยแบบเผื่ออยากไปทริปกับเพื่อนไง ก็คือแบบ mt15 พอวิ่งทางไกลใช่ไหมมันก็แบบ เหนื่อยอะ ก็เลยอยากจะลองอัพ แต่พอลองอัพปุ๊บก็คือโจทย์ก็คือใช้ motorcycle ขับในเมืองอะ ขับแบบโอ้โห เขตสาทรอย่างเงี้ยลาดพร้าวอย่างเงี้ยโอ้โหรถโคตรติดเลย ก็เลยกังวลว่าแบบถ้าอัพไปอะแล้วมันจะไหวไหม แต่ดูทุกคนดูที่ผมมาลองจับ07ให้มันเบามากเลยนะ ยังกับ15เลยแต่ว่าแค่แรงขึ้นเราต้องระวังเรื่องเปิดคันเร่ง แต่นอกเหนือจากนั้นถือว่าแบบ โอเคเลยนะ เบามากเลยอะ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะมาดูเฉยๆนะแต่รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือรถมันดีมากเลยนี่แค่เกียร์หนึ่งอะแบบวิ่งในเมืองผมว่าเหลือๆเลยนะ แบบ โอ้โห แล้วเบรกคือแบบดีอะ เทียบกับแบบ mt15 ผมไม่ได้เลยนะครับสนุกมากจริงๆทุกคน เรียกพี่เขาให้หน่อยครับ ครับช่วยยกหน่อยได้ไหมครับมันทับนิ้วผมอยู่อะ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ล้มเลย
ก่อนได้เลยนะคะไปทานที่ร้านกันจะเป็นของเราก่อนได้จ้า สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ กำลังเดินทางกลับเนาะ หลังจากที่เราไปเจิม mt07 มานะครับ ทุกคนอย่าประมาทเหมือนผมนะ <laughs> ไม่ดีเลยอยู่ดีๆก็เสียเงิน กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวค่าใช้จ่ายอะไรผมสรุปให้ท้ายคลิปนะครับว่าโดนไปเท่าไหร่บ้าง เรื่องอะไรพวกนี้ที่เราทำเสียไปนะครับอันนี้ถามทางศูนย์แล้วคือศูนย์เขาบอกว่าเราสามารถเอาอะไหล่พวกนี้กลับมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเขานัดวันมารับอีกทีหนึ่ง วันนี้ที่โดนไปทั้งหมดเนี่ยก็โดนไปที่ 3,000 กว่าๆนะเดี๋ยวท้ายคลิปมีรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คือเขาจะให้จ่าย2รอบเป็นรอบมัดจำก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตอนที่เรามารับอะไหล่คืนครับผม ไปลองรถก็อย่าประมาทนะทุกคน ให้ผมเป็นบทเรียนให้ผมจ่าย ค่าโง่นี้คนเดียวก็พอแล้ว คือวันนี้มีเพื่อนไปจองด้วยนะครับเพื่อนไปจอง R7 นะทุกคน จ่ายค่าจองไป 3,000 อ้าวอันนี้ยังไงวะเนี่ย อ้าวใช่ไหมเนี่ย มาตาม GPS นะทุกคนจะกลับบ้านนะเนี่ย <laughs> อันเนี้ยเล่าให้ฟังเลยก็คือ ผมอะเพิ่งได้อุปกรณ์ทำคลิปครบเมื่อวาน ก็คือมีแบบ ตัวต่อไมค์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบกว่าจะติดตั้งอะไรเสร็จใช่ป่ะ ซื้อพวกข้อต่อ GoPro อะไรเงี้ยเพราะแบบตอนแรกมุมมันไม่ได้ไง ก็คือวันนี้ตั้งใจจะแบบมา test ไมค์วันแรก ก็คือน่าจะเป็นคลิปแรกเลยพูดง่ายๆคลิปแรกปุ๊บผมก็เอาเลยนะ <laughs> ได้เรื่องเลย ได้คอนเทนต์เด็ดเลย ไม่รู้ว่ามีใครเคยมาเจอแบบผมหรือยังนะ คือแบบด้วยความที่ผมประมาทอะผมรู้สึกว่าแบบขับไปสักพักนึงใช่ไหมคือด้วยความรู้สึกตอนนั้นอะที่แบบเห็นต้นคลิปเนาะ ผมมารู้สึกว่า มันเหมือน MT จริงๆนะหมายถึงว่าเหมือน mt15 จริงๆอะ แค่มันต่างแค่แบบ feeling ของคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเปิดปุ๊บเปิดนิดเดียวปุ๊บมันลอยเลยอะแต่ว่าพวกเรื่องน้ำหนักรถอย่างเงี้ยผมแบบทั้งลองเข็นไปเข็นมานะผมก็รู้สึกว่ามันไม่หนักเลยอะ เพราะว่าตอนนั้นเราขี่อยู่ไงมันเป็นความรู้สึกแบบตอนเรานั่งอยู่บนรถแล้วเราก็แบบรถมันไม่ได้เอนไปทางซ้ายหรือทางขวาอะไรเงี้ยผมก็แบบเข็นเดินหน้าถอยหลัง เพราะผมสูงเกือบ180นะประมาณ178อะแบบขาเต็มพื้นสบายๆแล้วแบบมันก็เข็นรถง่ายมากเลยผมก็เลยแบบ เฮ้ยนี่มันเหมือน MT เราเลยนี่หว่า แล้วก็ขับลองนะหลายรอบนะ ก็คือจริงๆอะผมมันจะเลิกแล้วเว้ยแต่ว่าไอ้รอบสุดท้ายอะแบบอะไรดนใจก็ไม่รู้แบบเฮ้ยขอลองอีกสักรอบดิ ก็เลยแบบลองใส่หมวกแล้วไปลองดูนะก็คือ เรียบร้อยครับรอบนั้น แต่จริงๆอะลานกว้างๆมันก็เยอะแยะใช่ไหมแต่ว่าผมมาแบบลองลานกว้างมาเยอะแล้วทีเนี้ย โจทย์ที่ผมต้องใช้รถนะผมต้องการใช้รถแบบที่มันคล่องตัวในเมือง จริงๆอะคันนี้มันก็จบแล้วแหละมันคล่องตัวมากเลยนะในเมือง mt15 เนี่ย คือแบบมันพิ้วมากเลยแบบมุดสาทรมุดอะไรอย่างเงี้ยมุดสบายเลยเพราะว่าผมทำงานแบบต้องเข้ากรุงเทพตลอดนะ ตอนแรกผมใช้รถยนต์เสร็จแล้วก็ รู้สึกว่ารถยนต์มันแบบมันกว่าจะถึงอะ แล้วแบบที่จอดก็หายากมากเลยกว่าจะไปถึงไหนแต่ละที่ก็แบบโอ้เสียเวลามากกว่าจะหาที่จอดกว่าจะไปถึงกว่าจะฝ่ารถติดไปเพราะบ้านผมมาจริงๆต้องวิ่งแบบผ่านเส้นเพชรเกษมด้วย เส้นเพชรเกษมหนองแขมนี่เป็นอะไรที่ติดมากเลยทุกคน ติดทั้งวันทั้งคืนเลยอะ ผมก็เลยแบบกว่าจะออกมาจากตรงนี้ได้มันไม่ไหวว่ะก็เลยแบบหา motorcycle สักคันดีกว่า แล้วคือด้วยความแบบเป็นคนชอบ motorcycle ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ชอบรถ naked ด้วยก็ตอนแรกก็มองอยู่ว่าจะซื้ออะไรดี ที่เป็น naked อะนะ mt07 เนี่ยตอนแรกก็มองตั้งแต่แรกเหมือนกันแต่ว่าพอแบบด้วยโจทย์ของเราอะเราขับมุดติดในเมืองแบบรถติดมากๆเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเป็นแบบ mt15 ดีไหม 150 cc กำลังเครื่องเหลือๆแล้วเงี้ยรถไม่หนักจอดง่ายไม่ต้องแบบห่วงรถมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบจัด mt15 มา มันก็ตอบโจทย์นะ นี่มันมาเราพาเรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนผมยังอยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้ยังขับGT อยู่แต่ว่าจะได้เห็นเป็น R7 ตัวแรงในอนาคตนะ แก๊งเราก็จะได้ไปออกทริปสักที ส่วนผมก็จะเป็นแบบรถเล็กที่สุด <laughs> เพราะว่ายังขับแบบ mt15 อยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะทิ้งหรือเปล่านะ โดนขับแบบหายไปเลยขับหายไปเลยคือยูเทิร์นกลับเลยทุกคน เดี๋ยวว่าผมจอดข้างหน้านี้ดูก่อนดีกว่าว่าแผนที่นี่มันใช่หรือเปล่าวะ หรือว่าผมจะยังไม่เหมาะไปอัพซีซีวะเพราะดูผมเป็นคนประมาทเนาะ ถ้าไม่ประมาทก็คงไม่ล้มอะ ชะล่าใจไปหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนรถเราเลยว่ะแบบ feeling คล้ายๆกันแบบเข็นไปเข็นมาสบายใจเนาะ นี่ตัวแรงนะครับตอนนี้ เป็น automatic นะครับไม่เคยขับรถคลัตช์มาก่อนในชีวิตแต่ว่าวันนี้มันขับได้แล้วทุกคนโคตรเก่งเลย อันนี้เสียค่าจองรถไปส่วนผมเสียค่าซ่อมรถนะ <laughs> ตอนแรกถามเขาว่าแบบซื้อเลยได้ไหมคันนี้ <laughs> แต่ว่ามันเป็นรถ demo นะมันไม่สามารถซื้อได้ตอนนี้มันต้องรอแบบเขาปล่อยรอบก่อนแล้วเขาถึงจะขายอะไรอย่างเงี้ย รถ demo ก็วิ่งมา 6,000 โลกว่า สงสัยก็ต้องขับ MT ตัวแรงนี้ไปต่อ <laughs> กลัวไปแล้วว่าแอบกลัวนิดๆเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย ขนาดขับแค่นี้แบบเรายังล้มเลยอะแบบ ล้มง่ายๆขนาดนี้เลยแล้วรถมันด้วยกำลังมันขนาดนั้นอะเนาะถ้าไปขับแบบ ประมาทอีกก็คงจะแบบอันตรายอะที่บ้านก็คงห่วงอะ แบบกว่าจะขอเขาขับคันนี้ได้นี่ก็โอ้โห ใช้เวลา นานพอสมควรเลยว่าเขาก็กลัวอันตรายอะเนาะแล้วเราแต่ว่าสถิติก็คือผมไม่เคยทำรถล้มมาก่อนเลยนะ <laughs> เพิ่งจะล้มครั้งนี้ครั้งแรก
อยากดูแผนที่เหรอ
อ่ะเปิดชิวไม่ได้อีก คุยกับกล้องไงดิ นี่ จะออก R7
อาเจ็ดเหี้ยมันได้ยินแต่เสียงมึงไม่ใช่เหรอ
เออมึงมันอาจจะได้ยินอยู่ได้ยินมึงต้องพูดดังๆเลยเออ นี่ครับเอเบกตัวแรง เดี๋ยวเราจะได้เห็น
ไปโดนเมียด่าอีก
<laughs> คือไม่ได้คุยกับเมียมาก่อนเลยด้วยซ้ำ
อยู่จะมาดูเฉยๆ
<laughs> มาซื้อได้จองเฉยเลยได้ขับปุ๊บ แม่งเซลล์เขาไอ้นี่ดีไง
ดีนะที่จองได้มันคืนได้
เออมันคืนได้
แต่ว่ามันได้เหรอวะถ้ารถใหญ่คนอื่นก็
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือไม่ทุกคน คือเซลล์อะบอกว่า จองก่อน จองแล้วคืนใบจองได้ถ้าเกิดไม่เอาอะไรเงี้ยแบบพอถึงรอบเราแล้วเราไม่เอาเราก็แบบคืนได้อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยก็ได้ เพื่อนก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอานะแค่มาดูมาลองเฉยๆแต่ว่าแบบลองไปลองมาแล้วแบบ ตอนแรกมันดูแบบคาวาซากิไว้ ZX25R แต่ว่าศูนย์นะมันดันไม่มีวันนี้ก็เลยมาศูนย์ยามาฮ่าแทนเพื่อนผมมาขับรถคลัตช์ไม่เป็นเว้ย เซลล์สอนนะเซลล์สอนขับรถคลัตช์ คือวันนี้จริงๆเราจะเป็นวันที่ประทับใจมากถ้าเกิดผมแบบ ไม่ล้มอ่ะ <laughs> เป็นวันที่ดีวันหนึ่ง แบบพาเพื่อนมาซื้อของอะไรเงี้ยเพื่อนก็ได้ของที่ชอบอะไรเงี้ยได้ไปส่งใบจองไว้ก็รอเรื่องประมาณเดือน2เดือนเนาะ แต่ก็ทันมันทำตัวเองทำล้มซะได้ แม่ ก็ถือว่าเอาไว้เป็นบทเรียนนะ ผมล้มไปก็ทุกคนอย่าไปล้มเหมือนผมอีก ขับขี่ปลอดภัยเนาะระมัดระวัง อุบัติเหตุเกิดจากความประมาทจริงๆ ดันชะล่าใจว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนรถเราไงแต่ว่าจริงๆวงเลี้ยวมันไม่เหมือนนะทุกคนเราเรื่องด้วยน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเกิดตัว mt15 อย่างเงี้ยมันเลี้ยวแคบๆแบบมันก็เลี้ยวได้เนาะวงเลี้ยวมันกว้างอยู่อะไรเงี้ยเราด้วยน้ำหนักใช่ปะพอเราเลี้ยวอะไรเงี้ยผมก็แบบเอาขาข้างนึงลงได้แล้วมันก็แบบเลี้ยวได้ แต่พอเป็น07ปุ๊บแล้วจริงๆอะผมดันไปกดเบรกหน้าเว้ย นี่คือแบบสื่อให้รู้เลยว่าทักษะไม่มีสุดๆคือไอ้เบรกหน้าผมอะ มันเบรกแล้วมันไม่ค่อยอยู่เว้ยทุกคนผมก็เลยแบบต้องออกน้ำหนักเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะมันมีรางมาก่อนหน้านี้แล้วนะคือแบบ ตอนที่ไป test อะเซลล์เขาก็ทักผมว่าแบบ เฮ้ยกดเบรกน่ากลัวมากเลยนะ ตอนนั้นก็แบบก็ยอมรับว่าเบรกน่ากลัวจริงเพราะว่าแบบคันเราติดนิสัยว่าแบบเรามันต้องเบรกลึกหน่อยมันถึงจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเบรกไม่ค่อยอยู่นะ แล้วพอเบรกจึ๊กไปจึ๊กมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นคันนี้ผมก็เอาอยู่เพราะน้ำหนักมันแค่นี้เอง แบบขาผมก็ถึงสบายอยู่แล้ว แต่พอไปคันนั้นไงพอแบบเลี้ยวนิดนึงแล้วแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเข้าทุ่งเนี่ยผมก็กดเบรกหน้าปุ้ง เรียบร้อย เลยมีคลิปมาให้ทุกคนดูเลยนะ <laughs> อุปกรณ์ครบวันแรกก็ได้คลิปเลย ตอนแรกคิดว่าจะแบบเอ้ยเอามาทำช่องกับเพื่อนว่ะขับรถกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะเอาคอนเทนต์อะไรดีนะเนี่ยโอ้โหวันนี้ได้เลยหนึ่งคอนเทนต์สุดจริงๆ เป็นรถที่ดีนะทุกคน mt07 เนี่ย ผมยังอยากได้อยู่นะตอนนี้แต่ว่ามันความกลัวๆนิดนึง <laughs> แบบได้มาแล้วต้องรีบไปเรียนขับขี่อะ เพราะแบบเดี๋ยวอาจจะอายุไม่ยืนนะ <laughs> ก็เนี่ยอย่างเพื่อนผมใช่ป่ะมันไม่เคยขับรถคัดมาก่อนมาลอง ทั้ง mt07 แล้วก็ ลองทั้งR7 เลยนะโอ้โห แบบไม่เคยฝึกรถคัดมาก่อนมาเริ่ม700 cc แบบ Master of Torque นะแบบดีดๆหน่อยอย่างเงี้ยถ้าขับได้เฉยเลยรถไม่ดับสักทีเลยนะ ทักษะมันดีจริงๆแล้วมันก็ไม่ประมาทไงมันรู้ตัวว่ามันขับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ด้วยความไม่ประมาทอะไรเนาะคือผมมาประมาทไงผมแบบขี่ไปขี่มาแล้วเฮ้ยมันไม่เห็นจะยากเลยเราขับได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย เซลล์เขาก็บอกนะแบบเรื่องอีโก้นี่ก็ต้องระวังเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าหัดคนที่แบบ ไม่เป็นนะหัดง่ายกว่าคนเป็นเพราะคนเป็นคิดว่าเฮ้ยกูเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไง
จ่ายแพงกว่าเงินจองกูอีกไอ้สัตว์
อะไรนะ
จ่ายแพงกว่าเงินจองกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยแพงกว่าไปกินตีน้อยอีกอะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยเคนพามาเสียตังค์แพงกว่ากินตีน้อย
<laughs> อยู่ไอเคนเงี้ยก็เยอะเงี้ยอยู่ไอเคนเยอะก็เงี้ยแต่เสียตังค์
เดี๋ยวจะเล้าแม่งในไลน์อ่ะ
เออ
พาเพื่อนกูเสียตังค์
<laughs> จริงๆวันนี้ถ้าเกิดกูไม่ออกมากูไม่เสียตังค์นะเนี่ย
รอบสุดท้ายอ่ะถ้ามึงไม่ขับก็จบแล้ว
มันรู้สึกว่าแบบอยากลองอีกรอบนึงไง นี่นะเพื่อนก็บอกว่าถ้าไม่ลองรอบสุดท้ายก็ไม่เสียตังค์แล้ว <laughs> ก็จริงนะ <laughs> แบบจริงๆมันเสร็จไปแล้วไงเหลือแค่นั่งเล่นแล้วก็แบบไปนั่งรอข้างในแล้วแต่ดันไป หยิบมาอีกไม่รู้มันเป็นอะไรทุกคนมันอยากได้ผมหรือเปล่านะคันนี้ <laughs> จริงๆแล้วก็มีความคิดอยู่ว่าถ้าแบบเขาขายคันนั้นนะก็คือจะซื้อเลยนะถ้าแบบเหลือสัก230,000อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าดันไม่ขาย เราคิดว่าเฮ้ยรถมันเลือกเราหรือเปล่าวะ ต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเป็นทางกลับบ้านนะก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้ทุกคนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะตอนถึงบ้านแล้วโอเคครับ
Don't need a no man. Back and I'm better. You had to go back where you came from. Now you're bitter.